สวัสดีครับ อยู่กับผม Chon Garden Nature นะครับผม ก็วันนี้ เรามีโอกาสได้มา ถ่ายคลิปนะครับ ซึ่งเป็นวันสิ้นเดือนนะ วันสิ้นเดือนหรือว่าเป็นการเริ่มต้นเดือนใหม่นะครับ อย่างที่รู้ๆกันนะ ภารกิจหลักของเราเนี่ยก็คือ เราต้องจับน้องเนี่ยวัดขนาดนะครับในทุกๆสิ้นเดือนนะ ในการเลี้ยงเต่านะครับ เราจะได้รู้นะครับว่าน้องเนี่ยโตไปได้แค่ไหนแล้วนะครับสำหรับก้อนเงินก้อนทองเนี่ยมีการวัดขนาดกันทุกๆเดือนนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ตอนนี้โต ไปได้กี่นิ้วแล้วนะครับ ใครจำได้บ้างว่าในคลิปก่อนหน้าเนี่ยที่ผมถ่ายเนี่ย น้องก้อนเงินก้อนทองเนี่ยโตกี่นิ้วนะครับลองคอมเมนต์มานะครับถ้าเป็น FC จริงๆนะครับต้องจำได้นะว่าน้องเนี่ย โตมากี่นิ้วแล้วนะครับซึ่งในเดือนนี้ก็ จะโตขึ้นนะ กี่นิ้วนั้น เพิ่มมาเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะ ที่เราจะทำการวัดสิ่งที่เราควรทำนั้นก็คืออะไรเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องก้อนเงินก้อนทองด้วยนะโอเคครับไป นะครับตอนนี้ก็อยู่กับ2ก้อนเงินก้อนทองแล้วนะ ตอนนี้ก้อนทองเนี่ยกำลังดื้อนะครับผม อาจจะเห็นว่าปีนกระมังนะครับ ปีนกระมังแล้วเพราะว่า ยังไม่อยาก แช่น้ำหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่เราก็ต้องแช่นะเป็นกิจวัตรนะครับผมประจำวันของเขาเลยนะครับผมที่ต้องแช่น้ำนะเพื่อ ล้างสิ่งสกปรกต่างๆนะครับตามเล็บมือเล็บเท้าตามซอกคออะไรเงี้ยนะครับ ให้มันหลุดล่อนออกไปเองนะ หรือถ้ามันไม่หลุดออกจริงๆเนี่ยเราก็ต้อง ขัดนะครับขัดนะ ส่วนก้อนเงินเนี่ยตัวซ้ายมือนะครับแช่น้ำสบายใจอยู่นั้นได้อึออกมาแล้วตอนนี้4ก้อนนะครับที่เห็นนะ เห็นเลย แล้วก็ หลังเนี่ยขาวนะครับหลังขาวนี่ไม่ใช่เกิดจาก สีบนตัวนะ อันนี้เกิดจากการหงายท้องนะครับเป็นเวลานานๆเนาะตอนที่เราไม่อยู่หรือว่าเราไปทำงานนะครับ ซึ่ง การหงายท้องเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะนี่ หงายท้องเนี่ย ดิ้นไปดิ้นมาจนกระดองถลอกเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม เป็นเรียบๆไปเลยนะเนี่ยถลอกไปเลยนะครับ ถลอกเลยเนี่ย ก้อนทอง จะไม่ค่อยหงายเท่าไหร่นะนานๆทีจะหงายนะครับก็เลยไม่ค่อยมีรอยนะก้อนเงินเนี่ยแทบทุกวันนะครับ แทบจะทุกวันเลยนะไม่รู้ว่าหงายตอนไหนนะกลับบ้านมาเนี่ยเลิกงานกลับมาก็จะเห็นหงายท้องแทบทุกทีเลยนะ บ่อยมากนะครับหงายท้องเนี่ย อาจจะหงายท้องเป็นชั่วโมงเลยก็ได้นะครับเนี่ย ดูดิดูจากรอยเนี่ย ลึกลึกนะครับลึกเลยนะ ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงนะ ไม่รู้จะแก้ยังไงโรคหงายท้องของเขาเนี่ยชอบหงายท้องนะครับ แต่ถ้าถามหาเหตุผลว่าทำไมเขาถึงหงายท้องนะผมมีคำตอบเดียวนะครับเขาไม่ได้ปีนกรงนะไม่ได้ปีนอะไรแล้วหงายท้องนะเขาปีนก้อนทองนะครับก้อนเงินเนี่ย ชอบไปปีนก้อนทองนะพอปีนก้อนทองเนี่ย แล้วเหมือนไม่รู้ยังไงเนี่ยศูนย์ถ่วงหรือว่าขาเขาไม่ยาวพอนะครับ เขาจะหงายท้องเอาตกลงมาทุกทีนะผมเห็น 3-4 ครั้งแล้วที่แบบ จะๆเลยนะครับเกิดเป็นรอยอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม เสียเลยครับกระดองสวยๆเนี่ยเสียเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยจะหายไหมนะครับจะหายไหม นะ ใครที่มีประสบการณ์ครับเต่าปีนกันแล้วเป็นอย่างเงี้ยก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะว่าจะช่วยผมยังไงเนี่ย ซึ่งผมก็เข้าใจเขานะเขาเป็นตัวผู้เนาะ เขาเป็นตัวผู้เนี่ยความมั่นใจของผมเนี่ย มั่นใจว่าน่าเขาจะเป็นตัวผู้นะ เขาว่าเขาปีนเนี่ยปีนก้อนทองบ่อยมากนะครับ ปีนบ่อยมากนะ ปีนขี่หลังเลยนะครับเหมือนกับ ท่วงท่าที่จะ ผสมพันธุ์นะครับท่วงท่าเดียวกันเลยแต่พอปีนถึง จุดปุ๊บเขาจะหงายท้องลงมาทันทีนะ แล้วเนี่ยเจ้าก้อนทองเนี่ย ก็ไม่ช่วยน้องเลยนะครับไม่ช่วยน้องเลยนะ เดินหนีไปนอนสบายใจปล่อยน้องหงายท้องทุกครั้งเลยนะครับ ส่วนเจ้าน้องเนี่ยก็ชอบปีนพี่นะครับ ปีนพี่ทองตลอดเลยนะ ก็ ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับซึ่งมีแค่ รอยบนกระดองนะครับ ไม่มีปัญหายังไม่ป่วยนะยังไม่ป่วยนะผมก็ รอดูอยู่ว่าเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับหงายท้องนานๆนะ หงายท้องนานๆเนี่ย ก็กลัวอยู่ครับว่าจะ มีปัญหาเรื่องปอดหรือเปล่าระบบหายใจเขาก็ยังแข็งแรงกินได้ปกติ ดื้อปกตินะครับยังคงปีนเล่นปีนหัวเหมือนเดิมนะครับ เจ้าก้อนเงินของเรานะ ไม่มีวี่แววว่าจะลดลงเลยนะครับ ทั้งที่ตัวเองเนี่ย หงายท้องนะครับ ไม่รู้ว่าชินหรือยังนะ อาจจะชินก็ได้นะหงายท้องบ่อยจนชินหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ จนแบบมีภูมิคุ้มกันเรื่อง ลำไส้กดทับปอดนะ หงายทุกวันนะผมบอกเลยว่าหงายทุกวัน จะแบบว่ามาพูดให้ดูโอเวอร์หรือว่ายังไงไม่ใช่เลยนะหงายทุกวันเลยนะ หงายทุกวันจนผมเนี่ยไม่รู้จะแก้ยังไงนะครับผมก็จนปัญญาแล้วจะจับแยกก็ ไม่มีพื้นที่นะครับที่จะแยกเนาะ จะเอาไปไว้ที่อื่นนะครับก็ไม่ได้ด้วยนะเพราะว่าพื้นตรงนี้เป็นกระเบื้องนะครับมันเลยเป็นแผลหรือว่าถลอกแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นกระเบื้องหยาบด้วยนะไม่ใช่กระเบื้องลื่นเนาะ กระเบื้องค่อนข้างจะหยาบนะครับก็เลยเป็นรอยเนาะ หนทางเดียวนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะแก้ได้นะคือย้ายเขานะครับย้ายไปต่างจังหวัดเลยนะ แล้วทำการเนี่ยให้เขาอยู่กับดินนะครับถ้าหงายท้องเนี่ย ก็จะไม่เป็นแบบนี้นะครับผม ก้อนทองเนี่ยหงายท้องเหมือนกันนะครับแต่นานๆที่จะหงายนะ ก้อนทองเนี่ยเกิดจาก ปีนกรงนะครับปีนกรงปีนเนี่ยตะข่ายเนี่ยตะข่ายข้างๆนะครับปีนแล้วก็หงายนะ ปีนแล้วก็หงายนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับก้อนทองเนี่ย ตัวใหญ่มากนะ ผมคิดว่าเนี่ย อีกหน่อยก็คงจะเดินเต็มพื้นที่นะครับพื้นที่กว้างๆหลังห้องเราเนี่ยคงจะไม่พอสำหรับเขานะครับ วันหนึ่งก็ต้องไปจากที่นี่เนาะ ไปอยู่ในที่ที่ พื้นที่กว้างนะครับพื้นที่ดินนะ แต่ตอนนี้ก็ต้องอดทนกันไปก่อนนะครับอยู่แบบ พื้นปูนไปก่อนเนาะ เพราะว่าด้วยหน้าที่การงานของผมนะครับต้องอยู่ที่นี่นะครับจำเป็นนะครับ น้องก็เลยต้อง อดทน อยู่ไปก่อนเนาะ แต่เรื่องอาหารการกินเนี่ยไม่มีอดนะครับไม่มีอดไม่มีอดไม่ต้องห่วงเลยนะครับกินทั้งวันนะครับมีหญ้ามีอาหารเม็ดเนาะ กินทั้งวันนะครับกินจน โอ้ยอึทั้งวันเหมือนกันนะ กินทั้งวันอึทั้งวันนะครับ นะครับก้อนเงินของเราอึออกมาก้อนละยาวมากเลยเห็นไหม อันนี้ก้อนล่าสุดนะก้อนล่าสุดนี่ก้อนนี้ ดูเจ้าก้อนเงินนะครับนี่ แช่น้ำสบายใจนะครับ โอ้โหน้ำกระเด็นเลยนะเจ้าก้อนทองเล่นเราอีกแล้ว นี่นะครับก้อนทองกระมังสีเขียวของเขา กระมัง Limited Edition ของเขานะครับแย่งไม่ได้เลย นี่ ก้อนเงินเนี่ยดูมีความสุขกับการแช่น้ำอยู่นะวักน้ำเล่นนะสบายใจนะครับ แต่ก้อนทองเนี่ยดูไม่มีความสุขเลยนะอยากจะขึ้นอยากจะขึ้น ก็ต้องใจแข็งหน่อยนะครับปล่อยสักพักหนึ่งนะปล่อยสักพักหนึ่งนะครับให้ น้องเนี่ยได้ ชินกับ การแช่น้ำก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะหยุดนิ่งไปนะ ตอนนี้ยังกระตือรือร้นดีดอยู่อยากจะขึ้นนะสักพักก็จะหายดีด และอย่างหนึ่งเนี่ยกระมังเล็กไปสำหรับเขาแล้วนะครับผมว่าคงต้องขยับกระมังนะครับ ให้ใหญ่ขึ้นเนาะเพื่อน้องจะได้แช่น้ำสบายตัวกว่านี้นะครับสำหรับก้อนทองเนาะ ส่วนกลางวันเนี่ย น้องมีน้ำกินตลอดนะน้องมีน้ำกินตลอดเพราะว่าผมใส่เดี๋ยวให้ดู นะครับฝาของกล่องที่ก้อนเงินนอนนะ ซึ่งน้ำขังอยู่ตรงนั้นนะครับ ก้อนทองเนี่ยจะมักจะไปแช่แล้วก็อึนะ แล้วก็ บางทีก็กินน้ำตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราทำการขัดเนื้อขัดตัวให้น้องนะครับก็ เดี๋ยวในคลิปหน้านะ คลิปหน้าเนี่ยให้ไปดูการวัดขนาด ชัวร์ๆเลย ส่วนคลิปนี้เนี่ยต้องทำความสะอาดกันก่อนเนาะก่อนที่จะไปวัดขนาดนะครับผม ไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะวัดยากแล้วก็เลอะมือเรานะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วเนาะก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับ FC คนไหนที่รู้ว่าในคลิปที่แล้ว ก้อนเงินก้อนทอง มีความยาวกี่นิ้วลองคอมเมนต์ไว้นะครับจะได้รู้ว่าใครเป็น FC ตัวจริงกันแน่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องก้อนเงิน และก็น้องก้อนทองด้วยนะครับที่กำลังจะวัดขนาดกันในคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็ลากันไปด้วยภาพการแช่น้ำนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย